เพื่อนๆคะเพชรอยากจะให้เพื่อนๆดูอะไรค่ะ ที่นี่เป็น บี อาร์ ที Bus นะคะ ดูต้นไม้ หลังเพชรนี่นะคะเพื่อนๆ โอ้โห ต้นใหญ่มากเลย แต่จาการ์ตา อินโดนีเซีย ไม่ตัดต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ
This is me, my name Pesh from Thailand. I currently go back and forth with Indonesia. Oh, my life in the bus. Thank you for support me. Let's enjoy.
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เพชรอยู่ที่แกนอินโดนีเซีย ร้านอาหารชั้นสามค่ะ มาดูกันว่าวันนี้เพชรได้ทานอะไร ร้านอาหารไฮตีเล่านะคะ เป็นร้านอาหารที่เพชรชื่นชอบและโปรดปรานมาก เพราะว่ามีน้ำซุปให้เลือกหลายแบบเลย วันนี้เพชรเลือกต้มยำแล้วก็น้ำซุปสมุนไพรนะคะ และการบริการจากหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารนี่ก็เชื้อเชิญลูกค้าได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เพชรเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้นะคะ เพราะว่าเพชรเป็นแฟนของหมูและไส้หมูค่ะ สิ่งที่ทำให้เพชรติดใจเข้าไปใหญ่ก็คือน้ำต้มยำที่นี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่เป็นน้ำต้มยำที่ทำจากฝีมือคนต่างชาติ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แนะนำ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะน้องชาย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Nama saya เพชร
ค่ะ
Nama dari Thailand
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ร้านอาหารนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านแห่งความสุข เข้ามาก็เสิร์ฟผลไม้ มีไอติมตบท้ายให้ แถมนั่งรอก็มีไอศกรีมตั้งหน้าร้านเลย ทำเล็บได้ด้วย สุดยอดค่ะเพื่อนๆ ทานอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงมาบนถนนอย่างนี้ละค่ะ ตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะขึ้นบัสเวย์ของจาการ์ตา สำรวจเมืองสักหน่อย ไปที่ไหนนั้นก็ตามมาดูกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ไปขึ้นบัสเวย์กับเพชรเลยค่ะ
Pak Sky work Visa Indomaret Visa. Oh, can use both. You just use.
Jurusan Stasiun Palmerah lalu turun di halte Bus Stop Karet Sudirman.
ขึ้นรถบัสหมายเลขหนึ่งนะคะ วางแผนจะกลับบ้านค่ะด้วยบัสเวย์มาดูกันค่ะว่าถึงบ้านไหม
เพื่อนๆคะเพชรอยากจะให้เพื่อนๆดูอะไรค่ะ ที่นี่เป็น บี อาร์ ที Bus นะคะ ดูต้นไม้ หลังเพชรนี่นะคะเพื่อนๆ โอ้โห ต้นใหญ่มากเลย แต่จาการ์ตา อินโดนีเซีย ไม่ตัดต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเพชรจะพาไปดูว่าต้นจริงๆเขาใหญ่ขนาดไหน ไปด้วยกันเลยค่ะ
ต้นไม้ตรงกลางนู่นล่ะค่ะเพื่อนๆที่อยู่กลางถนนอยู่กลางป้ายรถเมล์บัสเวย์ของกลางเมืองจาการ์ตาค่ะ ประเทศนี้อินโดนีเซีย ตัดแต่งต้นไม้สวยงามค่ะเพื่อนๆ นั่งรถบัสมาลงกลางทางนะคะ เพราะว่ารถบัสไม่เลี้ยวซ้ายแล้วเพชรลงเร็วไปหน่อยหนึ่งสถานีเลยต้องนั่งแท็กซี่กลับมาบ้านค่ะเพื่อนๆ ไม่สำเร็จอีกแล้ววันนี้
จะไปทานดินเนอร์ค่ะ ไปด้วยกันค่ะ
หนึ่งกิโลจากอพาร์ตเมนต์มาร้านอาหารใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ นาทีค่ะ เป็นวันที่รถติดในจาการ์ตาค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว ร้านประจำค่ะ
ตอนนี้เพชรมายืนอยู่ย่านใจกลางเมืองเมกาคูนิกันค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เป็นร้านประจำของเพชรเลย ไปดูกันว่าวันนี้จะสั่งอะไรเป็นมื้อเย็นค่ะ บูหงาอังกฤษ
อาหารมาแล้วค่ะเพื่อนๆเพชรสั่งเวียดนาม rolling นะคะ How to call this?
Vietnamese spring roll.
อ๋อ spring roll. And what it is?
Tuna.
This the bun.
It's a ball.
อ๋อ And what it is? เกี๊ยวซ่า
Gyoza.
อ่า And
Salmon.
อ๋อ แซลมอน tuna เพื่อนๆคะด้านหลังของเรามีดีเจค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะเพชรกำลังนั่งแท็กซี่เพื่อจะกลับบ้านค่ะ จากร้านอาหารที่เพชรอยู่น่าจะประมาณสองกิโลนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่บนรถแท็กซี่แล้ว สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็นั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆฝั่งนี้รถก็ติดเป็นหางว่าวเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ฝนไม่ได้ตกนะคะ นอรู้ตรุด
Turus.
ฮะ Look at that.